งั้นจบตานี้ฉันจะไปหาอาบน้ำไปหารอก่อน
แรงมากค่ะ งั้นต้องชนะเท่านั้นค่ะ
ชนะเท่านั้นค่ะ
กลับไปกันบ้านสู้กับศัตรูไปด้วยกัน
บอกเฟิร์สยีน่าได้
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ ตัวติดกันไปซะ ตัวติดกันไปซะ
ว้ายอีกกี้ฉัน
เฟิร์สยีน่าได้ค่ะ แม่เวเลสบอกฉันละ
อืมได้เวเวบอกทริคมาก
แม่เวเลสบอกฉันละว่ามัน
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
An enemy has been defeated.
เฟิร์สได้
เลิศคาเฟ่เลิศมีความดูแลตัวเองได้
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะ แล้วพวกเจ้าจะหนาว
โจมตี
ว้ายคาเฟ่ใจเย็นนะคะ
มีอันติแล้วค่ะเตง
ฉันไปช่วยคาเฟ่เลย
อ๋อ มันฟิก
ตบเท่านั้นเลิศเลิศวิไม่ตายอืม
An enemy has been
อ๋อ
เจอมีหน้าจัดการแน่
defeated.
เขาไปเอาฮิวหลังป้อมก่อนค่ะ ไปรอเปิดดาร์กเลยค่ะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
An
โอ้ย
been defeated.
สู่แรงมากบน
เมื่อกี้ข้าอมอะไรเข้าไปวะ
อีกกี้ใจเย็นนะเต้
เสร็จข้าละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้ยไม่ทันอีดอก โดนใบก่อน ประเด็นคือไม่มีรองเท้าด้วยค่ะ
เลิศฟังไม่ออกครับเต้งเราถอยแล้วนะ
แม่มาออกรองเท้าก่อนอะไรคะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
เหมือนมันเอาแดงไปปะ
An ally has been defeated.
เอ้า พิกกี้ทำอะไรคะ
อุ้ยอุ้ยคาเฟ่ซีซีอยู่นั่นน่ะ
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
กลับไปกันบ้านก่อน
No.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตัวติดกันไปซะ
ตายไปค่ะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะ แล้วพวกเจ้าจะหนาว เสร็จข้าละ
แอนเนตฝุ่นต่อดีมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มุมนี้ไม่สวยนะ
โอ้
Enemy ultimate.
ฉันว่าแล้วป่าฉันจะโดนดัก
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ได้แกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
มาสิแม่
แม่เคลียร์ล่างว่ะ
Look at me เสร็จข้าละ
ตายไปค่ะ ไม่เห็นยีน่านะ ยีน่าเข้ากลาง
เลิศ
ดีมาก
ยีน่า
สวยค่ะเต็ง
ไปปิด
มีอมค่ะ ไม่ระวังนะ เฮ้ยยีน่าไปปิดสองคนบน
ข้าน่ะคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
Your team has destroyed a tower.
สลับแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เลิศ ฉัน 30เวอร์
An enemy has been defeated.
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
เต็งมังกรนะ
สลับสลับ
ตามมาแม่ฉันเอามังกรก่อน
โจมตีอบิซัมดราก้อน
รักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
เวอร์สงสาร
อืมสัตว์
อิกกี้คือแบบจนมาก
ฝากดูแลป้อมด้วย
ข้าน่ะคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
ฉันอมคีไปเข้าป้อมนางนะ
เลิ
จะได้แตกๆไปค่ะ
ศ กลางค่ะ กลางค่ะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวติดกันไป
An enemy has been defeated.
ตายไปค่ะ
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฉันถอยก่อน
ไม่แตกต่างเต็งรอเขาก่อนนะคะป่าเดี๋ยวเขาขี่สเก็ตบอร์ดไป
อีดอกนี่เช็คจัง
มาเลยค่ะยีน่า หืมออกไปแล้วอีสัตว์นี้ออกเร็วจังเลย
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม้กลางเยอะมาก
ไว้
สี่ตัว
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
แม่บนเยอะมาก
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
ไว้เยอะมาก เยอะมากยีน่าจะตายฉันอีดอก
เสร็จข้าละ
ให้กูมีเคียวก่อนเถอะมึง
ไว้ครับเฟชั่น
ระวัง Dark Slayer ให้ที super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กระสุนฉันเข้าเป้าเสมอ เมื่อกี้ข้าอมอะไรเข้าไปวะ
ไว้แม่โดนปิด
อ๋ออี ดอก
Has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันเอามังกร
Onslaught.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอามัน
Down.
เอามันหายาว้าย
อุ้ยฮายาฟรี
ตายไปค่ะ
ตายไปค่ะอีกฮายา
อุ้ยเลิศเลิศเลิศตายไปค่ะเอียเน็ตแตก
อุ้ยทำถึงเกิน
Shut down.
เลิศ
Double kill.
อันเน็ตแตกตายไปเลยค่ะ
<laughs> ฉันอมกลิ้งเข้าไปค่ะ <laughs> เก่งลูกฉี่มาก
สงสารเวอร์ เลิศป้อมยังไม่แตกค่ะ
หลีกไปให้หมด
ยีน่าสู้ฉันไม่ได้เลยค่ะ
ให้ที ฉันขอ buff นะขอบคุณ
สงสารอีกกี้ชีจนมาก
มาค่ะ ฉันได้เคียวแล้วค่ะ ฉันได้เคียวโกะจังแล้วค่ะ
จงมาเป็นทหารของข้า
ฉันควรออกรองเท้าเป็นรองเท้าลด cooldown ดีกว่า
ถอย โจมตี
พุ่งปะ
โจมตี
แม่
พุ่งปะ
เรียวมะ
พุ่งปะ พุ่งปะ เรียวมะอยู่ไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจอเรียวมาแอบอยู่นะ
อะไรเข้าไปวะ
เรียวมะอยู่ไหนออกมา
ชอบแอบ
เสร็จข้าละ
กำลังไป
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะ
โอ้ยเคียวแตกเคียวแตก
Been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอามันเอามันเลิศเลิศคุ้มเวอร์
อมเข้าค่ะ
สงสารอีกกี้มาก
ว่าเนี่ยเรา
เอาล่างฉันไปโดนอะไรยีน่าดันเหรอ
น่าจะเรียวมามั้ง
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Your team has destroyed a tower.
กิ้งค่ะ
Down. You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
แล้ว
โอ้ยไม่ทัน
<laughs> ฉันอมอะไรของนางเออฉันอมนางทำไม
An ally has been defeated. Aced.
แต่ได้อยู่มั้งได้แหละ
นางตีดาร์กค่ะ นางตีดาร์กค่ะ
หลีกไปให้
เกือบได้แล้ว
โอ้ยกูอีกละ เกิดแต่กับกูอีกละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลิศ เลิศวิบแวบแวมแวมเวอร์
โจมตี
แอนเนตไม่มี ulti ละ
Been destroyed.
อุ้ยแอนเนตอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลิศเลิศเลิศ
ศัตรูเรียก
เลิศ
โอเค
Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy
สู่เมื่อกี้ฉันจะได้ dark แล้วนะ อีแอนเนตผลักดีมาก
ไทเกอร์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจอลีน่าจัดการ
ว้าย
ยีน่าตายไปห้าแล้วเหรอ ขอแดงนะคะ
Your team has destroyed a tower.
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
อืมเดี๋ยวมาจะปิดหลัง ว้าย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายไปค่ะปิดหลังปิดหีปิดแตกปิดอะไรก่อนค่ะ
Double kill.
เออฟิกไปเลยค่ะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ถอยก่อน
อีไหนฟิกค่ะออกมา
ข้าคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
เจ๋งแจ๋ว
ข้าอมอะไรเข้าไปวะ
ฉันไม่ชอบเล่นกับแอนเนตเลยอีดอก
จริงแม่แต่ตัวฉันแก้ได้อยู่นะ
เลิศ
buff แดงศัตรูยังไม่เกิด ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ไว้ฉันไม่ได้ไปซับ
อุ๊ยติดเคียว
Been defeated.
นางมีเคียว แต่ก็ตายไปค่ะจะมาเคียวกดซ้ำอะไรคะ กูก็มีเหมือนกันค่ะ
Onslaught.
ตายไปค่ะ
An enemy has been defeated. Double kill.
แอนเน็ตกีก็แพ้ไปค่ะ
นี่ค่ะ <laughs> สะใจเวอร์
Victory.
ยีหน้าตายไปเลยค่ะ
<laughs> ยีน่ากัดมาก หาอาบน้ำก่อนแม่มันครึ่งวันละ
โอเคตอนนี้ถือว่าออฟประสบความสำเร็จค่ะ
<laughs> แครี่เล่นดีมากกับปาน
แพ้แค่อีตาลอเลี้ยวค่ะ
แครี่ปานเล่นดีมากต้องแอดไปแล้วค่ะ
ปกติผีเสื้อ